หลังจากลงคลิปบักพร้าว ให้ปุ๋ยบักพร้าว พี่น้องเฮาคอมเมนต์ถามว่า ต้องเริ่มให้ปุ๋ยเคมีช่วงใดหลังจากที่ปลูก เพิ่นว่า พ่อใหญ่ไซตอบแหน่
ใส่แล้วเทื่อหนึ่ง เดือนแรก ใส่เทื่อหนึ่ง ปลูกไปเดือนหนึ่ง โอ้ย ยูเรีย ยูเรียกับอันต้นละกำ
โอ้ ใส่ยูเรียให้
รอบๆ
โอ้ ปลูกได้เดือนหนึ่งก็ใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้นละกำ โห้ยให้ต้นละกำว่าซั่น คือนี่คือรุ่นปลูกใหม่ รุ่นใหญ่ๆ ที่เห็นนี่เพิ่งมาให้เคมีปีนี้เนาะพ่อใหญ่ไซเนาะ
แม่น เคมีบ่ค่อยได้ให้ มันมางามนำขี้ไก่นี่ล่ะ
อันนี้คือเฮ็ดหา มันก็บ่ทันมีสูตรตายโตดอกพี่น้อง ทีแรกนั่นก็ใส่ขี้งัว บาดนี้มีพี่น้องเฮาเพิ่นเป็นเจ้าของสวนบักพร้าว เพิ่นมาคอมเมนต์ เพิ่นว่าบ่แนะนำให้ใส่ขี้งัวขี้ควาย เพิ่นว่ามันสิเฮ็ดให้เกิดด้วงมาเจาะบักพร้าวเฮา เพิ่นว่าอยากให้เป็นขี้ไก่หลายกว่าเด้อพี่น้อง มีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นมาแนะนำในคอมเมนต์อยู่จ้ะ ในอันใต้คลิปอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นคอมเมนต์แนะนำจ้ะ ก็เลยพากันเน้นใส่แต่ขี้ไก่เอา เพิ่นมักเค็มอยู่แล้วบักพร้าวเฮา เริ่มใส่ตั้งแต่เดือนแรกเลยเนาะ แม่น ใส่ได้
เดือนหนึ่ง ปลูกลงทีแรกฮากมันก็บ่ทันมี เห็นบ่ล่ะ ก็บ่ทันใส่ ฮากบ่ทันเดิน บ่ทันลงดิน บางหน่วยก็บ่ทันฮาก บ่ทันออกจากกระโปอยู่
จ้ะ
บางหน่วยก็ออก ก็รอไปเดือนหนึ่ง
กะปลูกกะเอียงไปทางตะเวนออก 45 องศา แต่ว่าบาดนี้ ทางนี้เทิงไปทางตะเวนออก ทางตะเวนตกเลย ลองสูตรใหม่บ่
บ่ หันลงไปหาน้ำซื่อๆ หันลงสระ
เพิ่นปลูกนำฝั่งสาพี่น้อง ฝั่งนี้สิหันไปทางตะเวนตก ฝั่งนี้สิหันไปทางตะเวนออก ต้นกล้ามันหลายพี่น้อง ปลูกไว้เลยหม่องใดว่างๆ เน้นเป็นเอาบักพร้าวเป็นหลักจ้ะ บักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ย มาจากนครปฐม อันคำถามหนึ่ง เพิ่นกำลังเข้ามาเห็นคลิปเฮาบ่จัก ตอบในคลิปนี้ก็ได้ เพิ่นว่า มีวิธี แก้ด้วงจั่งใด เพิ่นว่า ป้องกัน
คันมันหลาย เฮาดูแลบ่ไหวเนาะ แต่ต้น คันมันน้อย แต่เฮาปลูกกินซื่อนี่มันก็พอดูแลได้อยู่ แต่ว่าคันมันหลายแนะนำใส่อิหยังก็
ฟูราดาน
แม่น
มีพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาแนะนำเนาะ ก็ลองเบิ่ง เพราะว่าตัวนี้เฮาสิย่างเบิ่งซุมื้อเนาะ พ่อใหญ่ชัยเนาะ มาเบิ่งแล้วก็จกออกเอาพี่น้อง เอาเหล็กแหลมแทงออก มีพี่น้อง
ต่อไปมันก็สิได้ใช้คือกันล่ะ คันมันเอาบ่ไหวมันก็ต้องใช้
จ้ะ
เพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาเสียเวลาไปหลาย อันนี้ก็ได้
แม่นแม่น
ขุดถิ่มเบิ่งง่าหักง่าหยังไปต้น
เออ อันนั้นใส่ลูกเหม็นนำเนาะ เบิ่งในคลิปก็มีลูกเหม็นเอาวางไว้นำกาบ ลูกเหม็นก็บ่แพง ฟูราดานไว้ โฮยไว้นำกาบ ก็เบิ่งในยูทูบ แล้วก็มีพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาแนะนำนั่นล่ะ ใส่ฟูราดานเม็ดเนาะ พ่อใหญ่ชัย
แม่น
ที่ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านประเสริฐ บ้านบุเปือยแม่นล่ะพี่น้อง สวนเพิ่น เพิ่นก็ใส่อันนั้น
ใส่โฮยไปนำกาบมันนั่นแหละ
ฝนตกอีกแล้ว เพิ่นใส่ฟูราดานโฮยอ้อมเลยเด้ พ่อใหญ่ชัย เพิ่นโฮย
รอบต้นนำ
อ้อมต้นนำเลย
รอบต้นนำ ใส่กาบนำ
จ้ะ นี่รอเบิ่งก่อนเนาะ พ่อใหญ่ชัย ถ้ามันบ่ไหวอีหลี เฮาก็สิใส่คือกันล่ะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้คือต้องย่างเบิ่งทุกมื้อ บักพร้าวอายุ 2 ปีกว่า เพราะว่ามันเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเสียหาย ดูแลมา 2-3 ปีแล้ว ด้วงมาเจาะกินเบิด มันก็เสียถิ่มไปซื่อๆ นะจ๊ะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง น้ำโฮง ก็สรุปว่าเริ่มใส่ได้ตั้งแต่เดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าบักพร้าวมันเริ่มติดเนาะ ก็ใส่เลย ใส่อย่าใส่หลายเด้อ ต้นไม้ทุกอย่างล่ะ ทีแรกนั่นอย่าใส่หลาย อ่อยๆ เพิ่นก่อนนะพี่น้อง ปุ๋ยเคมี ถ้ามันใหญ่แล้ว 2 ปีกว่า ต้นใหญ่ๆ คือของหมู่เฮานี่ก็คือ ใส่ต้นละถ้วย คือพ่อใหญ่ชัยว่าหั่นล่ะ ถ้วยแกงว่าซั่น
ถ้วยแกง
เป็นสูตรเสมอเนาะ ปุ๋ย
สูตรเสมอ
15 15 15 ก็ได้ 16 16 ก็ได้ พี่น้อง ของยี่ห้อใดก็ได้ มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าให้เอาเศษอาหารหด 2 ปีครึ่งแค่นั้นมันออกดอกออกจั่นเลยพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับผู้ที่ปลูกบ่หลายเนาะพ่อใหญ่ไชเนาะ ปลูกไว้กินเจ้าของสองสามต้นจั่งซี้ เศษอาหารในครัวเฮือนเฮาก็เอาใส่คุไว้ น้ำเข้ามาแน่ล่ะจ้ะ
คือปลูกไว้กินแน่นำโลด ปลูกข้างส้วมโลด
บ่
งาม
<laughs> ได้กินแน่นอน
ได้กินแน่นอน
ปุ๋ยพอ เพิ่นมักน้ำ มักเค็มพี่น้อง
หอมหวาน
เออ หอมหวานแฮงบ่ <laughs> กะมานั่งตอบคอมเมนต์พี่น้องเฮาจ้ะ ไผมีหยังสงสัยกะเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรกะ อันใดเฮาฮู้เฮาก็สิพอแนะนำได้เนาะ ก็ได้ความรู้มาจากพี่น้องเฮาในยูทูบคือกันล่ะจ้ะ
อันนี้ก็เฮ็ดทดลองไป
จ้ะ
หาวิธีไปเรื่อยล่ะ ก็บ่ทันว่าสิกล้าแนะนำจริงๆ จังๆ เนาะ เฮาก็กำลังเฮ็ดคือกัน
จ้ะ
เฮาก็บ่แม่นทันเชี่ยวชาญปานนั้นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าอันใดดีก็มาบอก
จ้ะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนำเนาะ จ้ะ ขอบคุณผู้เพิ่นที่เพิ่นมาให้ความรู้ในคลิปนำ เพิ่นเห็นบักพร้าวเฮาเป็นจั่งใด เพิ่นก็แนะนำวิธีป้องกันด้วง ก็ใช้ฟูราดานเม็ดเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ เพราะว่าเพิ่นว่าบักพร้าวเพิ่น 2-3 ปี ด้วงเข้าไปเจาะบ่ยั้งเลยได้พ่อใหญ่ไช ที่เพิ่นคอมเมนต์มา
มีอยู่สวนหนึ่งอยู่ราชบุรี
จ้ะ
เพิ่นบอกว่า มีปัญหาหยังก็โทรไปปรึกษาเพิ่นได้ อันนี้ก็ขอขอบคุณเพิ่นอยู่
จ้ะ เพิ่นแปะเบอร์โทรไว้ให้พร้อมเนาะ
อยู่ในอันของลูกชาย ช่องของลูกชาย
เออ เกี่ยวกับการเฮ็ดสวนบักพร้าว ฝนแฮงมาอีกแล้วพี่น้อง แฮงฟ้าแจ้งๆ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ มาทักทายพี่น้องเฮา ขอบคุณพี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงแหน่พ่อใหญ่ไช
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
จ้า
กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ
จ้า <laughs> สวัสดีจ้า